มีบางคนบอกว่าพี่กำลังจะหายไปจาก YouTube มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ คลิปพี่มีเป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนยอดวิว10 ล้านทุกคลิป มันจะเป็นไปได้ไงที่พี่จะหายไปจากวงการ YouTube ไอ้โง่ไปอยู่ไหนมาวะ ก็เว็บนี้เลยนะครับ เว็บนี้นะครับ ขอแนะนำเว็บดีๆเลยนะครับ สุ่ม 10 บาทได้ 3,000 เพชรนะครับ ก็เว็บนี้เลยนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับ ก็วันนี้จะมีรีวิวขายของนิดนึงไหนๆก็แบบช่วงนี้เอาตรงๆก็คือพี่ไม่มีตังค์อะครับ ก็เลยต้องรับสปอนเซอร์พวกเว็บเติมเกมอะไรเงี้ย ก็จะเป็นเว็บเติมเกมนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่ามิติใหม่แห่งการเติมให้ทุกคน คือมันจะมีแบบว่าไงอะมีสุ่มเพชร Free Fire สุ่มปักธงสุ่มชุด A ชุดอะไรเงี้ยครับ ผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับ เพราะว่าแบบมันมีโอกาสเกลือไง แต่ว่าถ้าน้องอยากเสี่ยงโชคก็ตามสบายนะครับ แต่พี่ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ แต่พี่จะแนะนำให้เล่นนี่เลยครับบุฟเฟ่เพชร Free Fire นะครับ มันจะเป็นอารมณ์แบบว่าก่อนอันดับแรกนะครับ เราคลิกเข้าไปแล้วต้องไปเอา UID ของเราก่อนนะครับ นี่คัดลอกมาเลยนะครับ แล้วก็เอามาวางนะครับ เพื่อที่ จะได้ add เพชรให้นะครับ แล้วก็เข้ามาใช่ไหม ก็จะเป็นสุ่มเพชรแบบไม่เกลือ นี่เชี่ยคือแบบมันไม่หลอกเด็กทุกคน คือแบบเติม50 บาทเท่าไหร่ก็แล้วแต่ คือมันจะไม่มีเกลือเลยเว้ย คือแบบอารมณ์แบบเหมือนน้องๆมาเติมเกมเฉยๆครับ แต่ได้แบบมีโอกาสลุ้นได้ 3,000 เพชรอะไรเงี้ย ซึ่งโอกาสมันอาจจะน้อย แต่ก็ยังน้อยก็ได้ลุ้นอะไรเงี้ยครับ อารมณ์เหมือนแทงหวยโอกาสได้แบบ1ในล้านคนก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าอันนี้มันอย่างน้อยมันก็ยังได้เพชรนะครับ มันแบบเอาตรงก็คือไม่ได้หลอกเด็กครับน้องๆ ก็คือเว็บนี้เลยนะครับ เว็บนี้เลยนะครับ สุ่ม 10 บาทได้ 3,000 นะครับ <laughs> โอเค เรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ เริ่มครั้งละ55เครดิต โอเค ป๊าบ ไอ้ เอาก็นึกว่าได้ 3,697 เพชร เอาได้แค่นี้ ได้แค่นี้เองโง่ ไม่คุ้มเลยอะครับ คือแบบเฮียมันไม่คุ้มเลยอะ <coughs> แต่ก็ <laughs> ใครอยากลองเล่นก็ลิงก์ด้านล่างนะครับ เว็บเติมเกมฝากด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ 432 เพชรนะครับ ก็ จะเพชรจะเข้าตอนไหนวะนี่ ต้องทำอะไรวะ ต้องรอเหรอ เราก็รอประมาณ1-2 นาทีนะครับ เพชรก็น่าจะเข้าตัวเฮ้ยเข้าแล้ว ไอ้เหี้ยได้จริง เว็บนี้ไม่มีโกงนะครับ ไม่มีแบบ10 บาทได้ 3,000 เพชรไม่มีนะ ไม่มีนะ ดูทรงน่าจะไม่มีนะครับโอ้ยเหี้ยเฮ้ยกูอยากเสี่ยงโชคว่ะ ผมอยากเล่นน่ะ อยากเล่นนะเนี่ย เอาไว้คลิปหน้าละกัน คลิปนี้ก็เอาแบบ 100% ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเล่นใน3อันนี้เนาะ โอเคครับปะเล่นกันดีกว่า วันนี้เราก็อยู่กับปืน M4 <coughs> ก็จะบอกตรงๆเลยนะว่ามันเป็น M4 ที่ ติ่งต้องอ่ะเอาตรงๆเลยแต่มันก็สวยนะครับแต่สำหรับพี่มันดูแบบติ่งต้องอ่ะเข้าใจไหมมันโอ้มันเสีย M4 ก็หมดเลยนะนี่แต่มันก็สวยแหละแต่มันออกแนวแบบเหมือนเกมอะไรวะผมนึกก่อนเหมือนเกมอะไรวะนึกก่อน Valorant มันคล้ายๆ Valorant เลยอ่ะมันคล้ายๆเลยอ่ะซึ่งมันแบบโอ้ยแต่ก็สวยอยู่ครับแต่สำหรับผมมันดูแอนิเมชันมันหน่อยมันดูเหมือนการ์ตูนมันหน่อยมันเลยแบบไม่ค่อยเท่นะครับแต่ก็โอเคใช้ได้เอฟเฟกต์ไฟมันก็สวยงามอะครับส่วน status ก็จะเป็นทางด้านของเดิมๆครับเดิมๆเลยไม่มีอะไรเลยกูหายไปเกือบปีแม่งทุกอย่างเดิมๆเลยก็ไม่มีอะไรอ่ะบวก damage ลั่นกระสุนเฮ้ยไม่ปกติพวกปืนลั่นกระสุน2นี่มันจะมี damage บวกปะมีปะวะไม่รู้ว่ะน่าจะมีแหละแต่ก็เดิมๆมันลั่น2มันน่าจะผลิตลั่น3ออกมาได้แล้วครับเอาแบบเหมือนแลมโบปืนกลโกงๆเหมือนโปรยิงอะไรเงี้ยแต่ความสามารถพิเศษที่ทุกคนไม่รู้นะครับและ GM ก็ไม่ได้บอกใน status ปืนนี้นะครับมันน่าจะเป็นแบบว่าโอกาสยิงหัวแบบเพิ่มขึ้น 30% อันนี้พี่ลองมาแล้ว test มาแล้วกับมือไม่เชื่อเดี๋ยวดูเดี๋ยวพี่ cast ให้ดูเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูเลย แล้ววันนี้กูจะไม่พลาดครับบอกเลยคือคลิปที่แล้วเมื่อเดือนที่แล้ว <coughs> ว่าโทษทีละกันนานๆจะมานะครับแต่รอบนี้มาทุกวันแน่นอนรอบที่แล้วลงไกลไปหน่อยรอบนี้ขอลงแบบเดือดๆหอนาฬิกาเลยละกันนะครับ กี่คนวะน่ะหนึ่งหุ้ยเป็นตี้เลยสวยนะต้นเกมน่าจะมี10 kill บวกถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดทางเทคนิค หาเอ้ยมีคนลงใกล้ผมปะ เปิดโลโชว์เด็กๆไปหนึ่งจังหวะแล้วกัน ได้ AK มา เฮ้ยไม่เข้าหัวเลยวะอ๋อก็อย่างที่บอกครับต้องเป็น skin M4 เท่านั้นต้องนั่นไงแล้วได้แล้วด้วย M4 กับ snipe ก็คืออย่าง skin ที่ผมใช้ AK เห็นปะมันจะไม่ติดหัวเว้ยแต่ถ้าเป็น M4 skin เนี้ยโอกาสติดหัว 30% เสียงตีนเต็มเลยรอบตัวเสียงตีนรอบตัวเลยตอนนั้นตึง ครับ หัว อ่ะบอกแล้ว ตายหนึ่งบอกแล้วนะว่ามันโอกาสติดหัว 30% เฮ้อมันเป็น status ที่ GM ไม่ได้บอกแต่พี่คือพี่รู้เอง เฮ้ย ตายเฮ้ยคือแบบ วางเป้าเป็นหัววางเป้าเป็นหัวพี่บอกแล้วว่ามันเป็น status ที่ GM ไม่ได้บอกอะครับคือแบบว่ามันมีโอกาสแบบติดหัว 30% แบบบางทีกิ๊บไม่ได้ดึงหัวเลยนะคือแบบยิงโง่ๆเลยยิงแบบใกล้ๆยิงแบบควายๆเลยครับแบบยิงเฉยๆอะดึงไม่เป็นเลยอะตอนเนี้ยมันดึงหัวเองเชี่ยดึงหัวเองเฉยโคตรโกง เดือดว่ะ มันนี้เดือด ไอ้มึงดูดิวะ เฮ้ย เชี่ยพี่บอกแล้วพี่ไม่เคยหลอกเด็กพี่ไม่เคยหลอกเด็กพี่พูดอะไรพี่พูดจริงตลอดพี่ไม่เคยโม้พูดความจริงกับคนดูตลอดนะครับอย่างเช่นแบบว่าจะกลับมาทำคลิปจะกลับมา มันต้องดึงหัวครับถ้าเล็งเองมันก็จะไม่แม่นแต่ถ้าดึงหัวโอกาสมันจะติดหัว 30% เอาไงแม่งล็อกให้เลยตะกี้เนี้ยไม่ได้ดึงหัวสักแอะล็อกให้กูเฉยใช่ไหมทุกวันนี้วงการ Free Fire มันเป็นงี้ไปแล้วเหรอคือแบบมีตังเท่ากับเก่งนี่เหรอมันก็ไม่สมควรนะครับผมแนะนำให้ GM แบบว่า nerf ปืนนี้ด่วนเลยนะครับก่อนที่คนมันจะรู้ทั้งเซิร์ฟเวอร์แล้วมันจะลำบากต้องขอโทษด้วยนะครับที่พี่นานมากเลยกว่าจะกลับมาทำคลิปนะครับก็เอาเป็นว่าเดือนละคลิปละกันจิตใจแจ่มใสนานๆทีมาแต่ก็มานะนี่ไม่หายไปเป็นปีก็บุญแหละก็ถ้าน้องๆสงสัยว่าพี่หายไปไหนพี่ก็เข้าไปสู่วงการ GTA นะครับอยู่ที่ Dimo TV ถ้าคิดถึงพี่ก็แวะเวียนไปได้นะแต่พี่ก็จะพยายามแบ่งเวลามาทำตรงนี้นะครับเพราะว่าพี่ก็เริ่มคิดถึง Free Fire แล้วก็คิดถึงคนดูใน YouTube แล้วครับมีบางคนบอกว่าพี่กำลังจะหายไปจาก YouTube มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับคลิปพี่มีเป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนยอดวิว10 ล้านทุกคลิปมันจะเป็นไปได้ไงที่พี่จะหายไปจากวงการ YouTube ไอ้โง่ไปอยู่ไหนมาวะกูบอกแล้วให้มึงไปเล่น TikTok เฮ้ยไททันเฮ้ย ตาย ก็อย่างที่พี่บอกไททัน ตัวสูงกับพี่50 เมตรถ้าเทียบเท่ากับสูงประมาณตึก100 ชั้น เอาคุณไม่ลงคือดึงหัว2 เมตรล่วงเลย โหเฮีย ปืนนี้แม่งล็อกหัวชัดๆเลยคือแบบนี่ยังไม่ยิงตัวเลยนะยังไม่ยิงตัวเลยนะคือแบบหัวทั้งเกม ยังไม่มียิงตัวแล้วมันอยู่ไหนไอ้ตัวที่มันยิงกูตะกี้นี้ อะได้ยินเสียง แล้วดู สองหัว สามหัว ก็ไม่ว่าจะเป็นปืนไหนๆก็คือแบบมีฝีมือในการดึงหัวครับไม่ว่าจะเป็น MP40 M4 คือทุกปืนพี่ได้หมดและตอนนี้ก็บอกเลยกูใช้โล่ของชนเผ่าวากันดาเป็นแม่งยังโกงไอ้วอลไม่ต้องใช้โอ้โหโคตรโกงคือแบบเจอเปิดแม่งยิงเราไม่ได้แต่เรายิงมันได้แม่งโคตรโกงก็เรียกว่าโอวัตเวอร์ชัน3 <coughs> เริ่มเจ็บคอแล้วตอนนั้น7 kill ครับก็คาดเคลื่อนจากตัวเลขที่พี่คาดเดาไว้ประมาณ10 kill ไปประมาณ3ตัวเลขไม่เป็นไรถือว่าพี่ทำดีสุดแล้วรักกันดึงหัวทุกตัวหวังว่าน้องๆจะถูกใจในผลงานของพี่เฮ้ยเชี่ย โหดเกิน เป็นไงขนาดมอไซค์พี่ยังแบบมี skin ลายไฟอ่ะปืนก็ไฟรถมอไซค์ก็ไฟปืนก็ไฟไฟทุกอย่างถ้าใส่ชุดไฟไว้นี่จะเป็น Ghost Rider อยู่แล้วนะเฮ้ยใครยิงกู นั่น มาดิ กูเปิดโลวันคาด้าเฮ้ย ตายว่าปิด มึงดักเหรอมึงดักเหรอ ไอ้โฟนกันหัว เฮ้ย สเต็ปยังได้อยู่ หัวอีกแล้วเฮ้ยมันจะหัวทุกตัวเลยเหรอ มีปะวะมีอีก เสียงตีนข้างหน้า ระยะ10 เมตรอะครับคิดดูระยะ10 เมตรต้องใช้ปืนอะไรลูกซอง MPT0 แต่โทษทีใช้ M4 ก็พอคือมันมั่นใจอะครับว่ามันเข้าหัวอยู่แล้วอะปกติคือระยะนั้นมันไม่ควรที่จะเอาปืน AR มาบวกเลยนะครับมันเป็นระยะที่โคตรจะสุ่มเสี่ยงเลยผมบอกตรงนะแต่คือผมมั่นใจในปืนของผมแล้วก็ฝีมือที่ผมมีอะครับก็แน่นอนโอกาสที่จะติดหัว 30% บวกกับฝีมือพี่อีกประมาณ 70% ก็กลายเป็น 100% พอดีเพราะฉะนั้นแล้วก็ 100% ที่พี่จะยิงเข้าหัวแล้วพี่คำนวณอะไรไม่เคยพลาด เฮ้ย M79 เอ้าเล่นเกินไปเปล่าเฮ้ยมาหาไฮไลท์นะมึงจะตัดกูไม่ได้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยคมเกินไม่ได้ดึงหัวเลยจริงๆสาบานพี่ไม่ได้ดึงหัวเลยและพี่ไม่เคยโกหกน้องๆ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่ทำพี่มีเหตุผล ตาย ว่าง ไปบ้านมึงไข่เอ็มมึงไข่บ้านมึงไข่สงครามอาวุธหรือไงเนี่ยมึงยิงไม่หยุดเลยเนี่ย แต่เข้าหัวตลอดนะคือแบบฝีมือจัดอะกูบอกเลย หมุนยาก่อนน้องเด็บข้างหน้า โหสไน ยิงทะลุโลด้วยอยู่ได้ไม่นาน มาโดนหลังมาโดนหลังไอ้นั่นมันโดนหลังหรือเปล่าหรือเพื่อนมันวะ เอ้า ไอ้นั่นมันโดนระเบิดกูเหรอ โดนระเบิดพี่ดาวเหรอวะ ใช่ไหม มันตั้งไอ้วอลแล้วมันโดนระเบิดยังไงวะ เฮ้ยโอ้มันจะแดงตลอดหรือเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยเฮ้ย อันนี้ไม่ได้เล่นเป็นเดือนเลยนะคือแบบแมตช์แรกก็เอาเลยอ่ะคือเฉิดฉายเลยไม่ต้องวอร์มไม่ต้องฝึกไม่ต้องอะไร ไป เฮ้ย ดึงหัว nerf ด่วน GM ผมขอเตือนนะครับ nerf ด่วนเลยครับก่อนที่ปืนนี้มันจะเกลื่อนเซิร์ฟเวอร์ครับจริงๆนะคนอื่นเขา เฮ้ย เฮ้ยมันโกงไป คือคุณจะให้แบบว่าคนมีเงินได้เปรียบขนาดนี้จริงๆเหรอครับ GM แล้วคนที่เขาไม่มีตังเติมอ่ะแต่ถ้าน้องมีตังเติมก็อย่าลืมลิงก์ด้านล่างนะครับเว็บนี้ไม่โกงเว็บนี้ไม่โกงแน่นอนไม่โกงถ้าโกงไปฟ้อง GM เดี๋ยวนะ GM เกี่ยวอะไรวะ เฮ้ยมันเริ่มอัดตัวแล้ว สงสัยปืนผิดเพี้ยน กระสุนคาดเคลื่อน ตำแหน่งมันไม่ได้ไงเราอยู่สูงมันอยู่ต่ำไม่ชินมันไม่ชินปืนมันบอกไม่ชินเลยไม่ชินโปรแกรมที่วางไว้ไม่ชินเลย โปรที่เซตไว้มันไม่ใช่ให้ยิงระยะนี่มันต้องไปยิงพื้นเท่ากันไม่ใช่เดี๋ยวโดนแบนขึ้นมาสวยนะ คือพี่ก็เล่นเหมือนโปรอะเอาตรงคือโหดเหมือนโปรเลยเหมือนโปรเด้เลย คือแบบทุกวันนี้ GM ต้องมานั่งดูตอนพี่ cast เกมอะเอ้ย เนี่ย คือ GM ต้องมาดูพี่ cast เกมตลอดเวลาเนี่ย GM อยู่ข้างหลังนะแต่ GM wind walk อยู่ หายตัวดูอยู่ตอนเนี้ยเฮ้ยมันหัวทุกดอกเลยอ่ะเฮ้ยเชี่ยโคตรโกงอ่ะโห16 kill อ่ะแม่งยิงโคตรมันแบบเนี้ยแล้วก็แบบมีแต่ตึงๆนะเจอแต่แรงกุ้งแรงแกนอ่ะ โห มีอะไรตึงครับผมบอกเลยแบบเนี้ย มันไปอยู่ไหนกันวะเนี่ยเฮ้ย ในขอบวงหรือว่าไง มีวะ เฮ้ยข้างหน้ามีคนตั้งไอ้วอ อ้าวเฮ้ยไม่ความนะไม่ความอ๋อตะกี้นี้ยกล้อหลังโชว์ไม่ต้องตกใจเจอละ เปิดโล่ไป ตั้งว่าปิด คือน้องๆครับคือน้องๆน้องๆฟังพี่นะ คือน้องๆเห็นช็อตพี่ยิงตัวหรือเปล่า พี่มั่นใจว่าไม่มีเลย ไม่มียิงตัวครับถ้ามีตัดคลิปส่งมาให้พี่เลยครับพี่ให้เลยล้านหนึ่งถ้ามีช็อตไหนที่พี่ใช้ M4 แล้วยิงตัวอัดคลิปมาเลยก๊อปคลิปมาเลยตัดมาแล้วมาลงส่งให้พี่ถ้าน้องๆถ้ามันมีนะพี่โอนเลยล้านหนึ่งเงินสดเฮ้อมั่นใจแล้วไม่มีแน่นอนโหหัวทุกตัวแม่งคมเกินไปว่ะแล้วคือแบบใช้ M4 แทบจะ 100% น่ะคืออะไรยิงได้ขนาดนี้คิดเอานะครับระยะใกล้ระยะไกลระยะใกล้ระยะไกลคือ M4 หมดได้หมดจริงๆทุกเบอร์ไม่ต้องจะเป็นต้อง มาแบบลูกซองดึงหัว AMC MP40 ดึงหัวยาอ่อนนะมันหมดยุคแล้วครับมันง่ายเกินไปครับอันนั้นน่ะไอ้ลูกซองงัดหัวนัดเดียวแตกอ่ะมันง่ายเกินสำหรับพี่นะครับ พี่ก็เลยแบบอ่อนให้ใช้แค่ปืน AR M4 กระจอกกระจอกหนึ่งกระบอกละกันนะครับเฮ้ยขาดอ่ะเกมขาดอ่ะบอกเลยแบบโอ้เก่งเกินอี3อี2ตัวอยู่ไหนเอามาเร็วเร็วเลยใช้เกมเสร็จต้องไป stream ต่อนี่คือแบบงานพี่แบบวันหนึ่งนี่คือทำแต่งานนะครับน้องๆที่บอกว่าพี่แม่งขี้เกียจหรือนู่นนี่นั่นทิ้งคนดูเอ้ยกู stream แม่งวันละ8 ชั่วโมง10 ชั่วโมงมึงไม่เคยเห็นค่ากูเลยเจอละ แต่กี้นี้ไกลไปหน่อยครับระยะ การเข้าหัวมันเลยน้อยลงมันต้องใกล้กว่านี้ระยะมันไม่ได้แล้วมันไม่ตึงมือแล้วกูดันแล้วกูดักขอบวง มาดิ ตัวตาวอ่ะเนี่ยเฮ้ย เปิดโลแล้วส่วนหัว มึงไม่รู้จักโล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัดออกตัดออกตะกี้อ้าว ไม่นะตะกี้นี่หัวนะตัวสุดท้ายหัวนะหัว กี่ kill วะ19 kill damage 6,800ก็ได้อยู่อะครับก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับโอ้โหไปตัดออกได้เปล่าช็อตยิงตัว bug เปล่าวะผมยิงหัวไปทุกคนตะกี้นะตัวสุดท้ายมันไม่หัววะนิดเดียวเองอะโอ้โหหัวละมั้งหัวแหละใช่ไหมหัวก็เองเงินล้านที่พี่พูดก็มันไม่น่าเกี่ยวกันนะครับเพราะพี่พูดหลังจากนั้นแต่ไม่ได้พูดถึงอนาคตอนาคตมันอาจจะพลาดได้นึกออกปะโอเคไม่นับแล้วกันนะเดี๋ยวมันตัดส่งให้กูจริงกูไม่มีเงินจ่ายเด้อล้านหนึ่งอ่ะก็ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็จะพูดอีกเหมือนเดิมว่าจะกลับมาทำคลิปแล้ว เอาเป็นว่าเดือนละคลิปแล้วกันนะครับผมก็พยายามทำเต็มที่ละเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์เยอะคอมเมนต์เยอะนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ถ้าคลิปที่แล้วแม่งเรตติ้งดีมากเลยขอบคุณมากนะครับ ที่ยังติดตามรอกันอยู่นะครับ ก็โอเค จะกลับมาจริงๆและจะกลับมาจริงๆและจริงๆพูดรอบที่808,089รอบโอเคเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ